สวัสดีกันนะครับท่านผู้ชม ดูนะวันนี้คุณต่อ ไปโหลด นี่เข้าเกมเลย ไม่เงิน ที่นี่มีความน่ากลัว มันเคยมา ต้องมาไฟจุ่มน้ำนะ หวานมากเลย โอเคเราเยอะหมด เจอเลย ดีมาก ไม่ใช่อยู่ที่บังเอิญเจอผี
Hold on, me bucko! Who's on the way?
เด้บักเก้เด้เด้บักเก้ ตรงนี้อาจจะน่ากลัว น่ากลัวไงวะ เดี๋ยวตลกหน่อยเพราะว่า มันเริ่มมากลัว เยี่ยมมาดิ มาดิครับมา ยังไงกูคิดว่าต้องโดนมันอีก อ้าว โดนละ น่าอยู่โดนละ ไม่เอาแบบนี้ดิอย่าทิ้งอยู่คนเดียว ตามมา หนูโอ้โห ตามเป็นโจร คน เอาแล้ว โอเคแล้วไอ้เหี้ย หามันอยู่นะคุณผู้ชม เอาหมด เอา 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 เอาเนี่ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเด้อเด้อเอาเด้อ เออ You're too slow. You're too slow. You're
Too slow. You're too slow.
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮีโร่บาย ฮีโร่บาย มึงไม่ช่วยกูเลยเนาะ ว่าเกมดอนจบอยู่ทำไมวะ ไม่ใช่อี
I am the spy. I am the spy.
เนี่ยเอาแล้วเดี๋ยวไปกินแล้ว ผมไม่กล้ากินแล้ว ผมกินเดี๋ยวก็โดน ว่ามา โอ้
I am the spy.
I am the spy.
เดี๋ยวก็หกเปิดเดี๋ยวหกเละ เวลาเปิดอะไรอย่าตะแคง อย่างนี้แล้วก็เปิด แล้วก็ตะแคงแบบนี้เข้าใจไหม
Super Mario. Super Mario.
กาแฟใครวะ
ฮะ
กาแฟ
กาแฟที
Super Mario in real life.
โอเคละ ใช่ได้กาแฟเดียว มากาแฟ
ที่ชอบมากาแฟไทยเลย
ไม่อยู่อย่างใช่
นะ
อืม ไม่ใช่ ไม่ชอบ
เงียบกิ๊บ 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 ไลน์มาทีเดียววันจันทร์นะ
เราจะตั้งอะไรอ่ะพี่
นะ
ก็เราตั้งไปไหน
ไม่รู้ แกหรือชิดรังสิตหรือดูอ่ะ
แต่ว่าไว กี่โมงครึ่ง 3 ทุ่มเนาะ
ครับโอเค
ไอ้นี้
Drippy, bruh. I like my cheese drippy, bruh. I like my cheese drippy, bruh. I like my cheese drippy. 400 milligrams of electrolytes, my God!
เอวจะมาเริ่มเกมอื่น มากันแล้วเกมใหม่
โอ้ยผู้หญิงขึ้นข้างบนนี่ตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่หนัก มันหนักอยู่ที่นะ มันก็เสียวมันก็ดี ยิ่งใส่ตัวใหญ่นี้เป็นกิโล ในบ้านพุทธิลม
มึง ไปกันต่อนะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเนี่ย หาอะไรเจอ ยังกูยังทำไม่ได้เลย หาก็ไม่เจอด้วยชิ้นส่วนที่สาม ชิ้นส่วนที่สองยังไม่มีเลย กูยังไม่เห็นมีเลย อยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้ ที่รู้จะไปหาลาวา กินลาวากันไหม เราต้องว่ายน้ำไปหาสมุทรนะ ไปกันเลย กินน้ำกันหน่อย ทุกคนอาจจะรู้ว่าน้ำมันอร่อย นี่น้ำอยากกินน้ำ ทะเลที่เหมือนจริง แต่เกมก็สร้างมาดีนะก็ นะครับท่านผู้ชม เลิศ มันเลิศ นะครับเกมสร้างมาดี ครับเรา กินลาวาแล้ว กินอย่างนี้อ่ะ มู ไม่ต้องว่าคืออะไร คือ กี่ว่าก็รู้ คือ แล้วเรา รับ ลิ้นกลิ่น ลาวา แล้วเราก็รับรู้กลิ่นลาวา ไปรับ ลุ้นกลิ่นลาวา กินลาวากินลาวาเนี่ย ลาวา โอ้ยอร่อย อร่อยนะ ไม่เคยกินลาวาที่โคตรอร่อยขนาดนี้ว่ะ แต่กินกันอีกว่ะ เคยกินลาวา โอ้ย ไม่อร่อยนะ มันอร่อยไงเนี่ย ดื่มน้ำดื่มน้ำ ดื่มน้ำชุ่มคอ ไอ้เหี้ย น้ำส้มอร่อย ลาวาก็อร่อยเหมือนกันนะ มา เดี๋ยวผมพาคุณ นี่สามารถกินได้ ความลับในเกมนี้คือเกมนี้ มันต้องกระโดดนะ เราก็ไม่เอาตรงนี้ก็ได้นะ อยากกินเต็มเลย เต้นเต้น กินไม่ได้ครับกินได้แค่ พื้นทราย เดี๋ยวผมมากินพื้นอิฐ เดี๋ยวกินนี่ก่อน นี่พื้นอิฐอร่อย เสียงมันไม้ เดี๋ยวผมพากินไม้กินไม้ กินไม้ พากินไม้ อร่อยใช่ไหม พากินซากกินซาก ไม้แค่อย่างเงี้ย นี่ก็จะแบบไม่โดนไม้ เหมือนนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็ยังค่อย ผมทำเล่นเกมต่อไปนะ มาท่านผู้ชม อาจจะเป็นกบๆนิดนึงนะ เดี๋ยวผมมันไม่ดี นะเดี๋ยวมันจะก๊อบๆนิดนึงนะ โอเคครับ อันนี้เอาไป แต่ แต่กลัวคอนมันจะเป็นภาคคลาสสิกนะ เปลี่ยนไม่ได้ ดูต้องภาคคลาสสิก อ่ะ ตัวละครจะเป็นภาคคลาสสิก อันนี้ภาคนี้ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ เปลี่ยนได้แต่ภาคอื่น ใช่ไหมมันเป็นโฟอาร์มมา โฟอาร์มเป็นภาคเบนเทน อันนี้แปลงร่างไม่ได้นะ ลองดูก่อน อันนี้แปลงร่างเป็นเอกาแล้ว มา ก็ โอ้ยจะบอกว่าไอ้นี่ มันเดินบนริมแม่น้ำไม่ได้ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อ นี่เดินบนริมน้ำได้ด้วย ดู ดู ว้ายเยอะว้าย ว้ายว้ายจะกินได้ว้าย ว้ายว้าย ว้ายว้าย บอกทีนะ เดี๋ยว ทะลุพื้นก่อน นี่ ผมก็ก่อน ก็ไม่ได้ แมปเป็นเทน จบแล้ว ตายเหอะ ขอจบที่เอาไว้เป็นแค่นี้ก่อน ถ้าใครอยากดูอีกอย่าลืม เวลาพิมพ์มาบอกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะบ๊ายบายกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยบ๊ายบาย นะ